สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องไปสู่สกลนะครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครูเบิ้มครูบ้านนอกนะครับ อยู่กับครูเบิ้มแล้วก็ครูเต้ยเหมือนเดิมครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสามนะครับ เราก็ ออกมา หาหมายตกปลากดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่วงของปิดเทอมนะครับ ยังไม่เปิดเทอมนะครับ ก็อยู่ในช่วงของปิดเทอมก็ ที่ใกล้ๆโรงเรียนนะครับ ตอนนี้เรามาที่หมายประตูโขงนะครับ ก็มีน้ำไหล นะครับ เป็นฝายน้ำล้นให้เราได้ตกนะครับ ก็จะมีไซส์สวยๆนะครับ ทุกขนาดทุกไซส์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ นี่อันนี้ไม่ใช่ตัวแรกนะครับ ได้หลายตัวแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวก็ตกไปเรื่อยๆครับ อาจจะไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ก็ยังดีที่ช่วงนี้มีน้ำให้เราได้ตกนะครับ โอเค อยู่กับครูเบิ้มเหมือนเดิมกับครูเต้ยนะครับ วันนี้คืนนี้ยาวๆไปครับ โอเค นี่ครับ ผ่านไปไม่ถึงสิบวินาทีจริงๆนะครับ เมื่อกี้เพิ่งเพิ่งเอาปลาใส่ถังไปครูเต้ยลงไปไม่ถึงสิบวิแล้วครับ นี่ได้มาอีกแล้วหนึ่งตัวใหญ่เลยนะครับ วันนี้เราไม่มีเลือดนะครับ เราลองตกแบบไม่มีเลือดดูนะครับ วันนี้ ปลาก็เข้านะครับ แต่ถ้ามีเลือดเนี่ยจะเข้าก็ดีกว่านี้ อันนี้คือตัวใหญ่เลยนะครับ หมายนี้ถือว่ากินดีนะครับ มีทุกขนาดมีทุกไซส์ครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ถ้ามาฝายประตูโขงครับ นี่แจมๆครับอ้าวเอาเอา โอเคครับ นี่นะครับ มาดูผลงานครูเต้ยอีกหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้โอ้โห ก็ได้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ นี่เป็นปลากด นะครับ ตอนนี้ข้างล่างก็เหมือนเขา เขาหาปลานะครับ ข้างล่างฝาย ทำไมเขาเดินกลางน้ำได้ก็ไม่รู้นะครับ อัจฉริยะมากเลยนะครับ นี่นะครับหนึ่งตัวครับเพิ่ม บึ้มลงไปเรียบร้อยครับ ตอนนี้คุณเบิ้มก็ได้มาอีก หนึ่งตัวนะครับ เมื่อกี้ กำลังตั้งเบ็ดไว้นะครับ บังเอิญว่าปลากินเบ็ด พอดี ตัวนี้ก็ ไซส์กำลังสวยงามเลยนะครับ อันนี้ไซส์นี้ไซส์กำลังโตครับไซส์กำลังสวย นะครับ กินลึกกินตรงนี้พอดีเลยครับ โอเค อ่าโอเคไซส์นี้ได้เพิ่มเติม ให้เพื่อนได้อีกหนึ่งตัวครับ นี่นะครับ เราก็ได้เรื่อยๆนะครับแต่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สวยงามนะครับของคุณเต้ยนะครับ ก็ได้ตลอดนะครับแต่ไม่ได้ถ่ายนะครับ นี่อีกหนึ่งตัวนะครับนี่ผลงานนี่ได้ต่อเนื่องนะครับ แต่เขาไม่ได้ถ่ายนะครับ ตอนนี้ก็อากาศดีมากนะครับก็ไม่ร้อนเย็นๆช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับวันนี้วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ยี่สิบสาม นะครับ นู่นครับเจ้าถิ่นครับมายืนรอกินเหยื่อครับ หมา เนี่ยครูก็ ดูนะครับกินแล้วครับตอนนี้อ้ากินแล้วครับ เบ็ดครูเบิ้มนะครับกินแล้วครับตอนนี้นะปล่อยเลย ดูซิมันจะดึงยังไง นะครับ ยืนถือแล้วก็เมื่อยมือนะครับก็เลยวางนะครับตอนนี้ให้มันดึงเลยครับ อ่าพอถ่ายแล้วก็ไม่ดึงนะครับนั่นแหละเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เนี่ยตัวเล็กครับรู้เลย ถ้าตัวใหญ่กินนี่ดึงนี่เบ็ดเนี่ยหัวทิ่มแล้ว อันนี้เป็นตัวเล็กนะครับ กินเล่นๆอย่างนี้โอเคเนี่ยตัวเล็กกินนะครับ โอเคเดี๋ยวขอจัดการปลาตัวนี้ก่อนครับ เดี๋ยวพามาดูปลาตัวนี้นะครับ พฤติกรรมการกินจะต่างจากปลาตัวอื่นนะครับ คือเราเรามีความรู้สึกว่ามันติดแล้วแต่ มันไม่ยอมวิ่งมันไม่ยอม กระตุกแรงๆด้วยความที่มันกระตุกต่อเนื่องนิดๆๆเบาๆ เรารู้แล้วว่ามันอมเหยื่อไว้ นะครับ มันเป็นปลาตัวใหญ่นะครับ ถ้าตัวใหญ่กินเนี่ยอมเหยื่อไว้เราจะรู้เลยว่า มันอมเหยื่อไว้ นะครับ นี่ ปลดยากแท้ เออเดี๋ยวขอปลดปลาก่อนพี่น้อง ตัวนี้ใสสวยเลยครับท้องขาวจนพูนเลย นี่มาดูโคเต้ยครับตัวนี้โอ้ยตัวใหญ่ครับ ผลงานครับตัวใหญ่ ใหญ่ที่สุดของวันนี้ครับ <laughs> ใหญ่ที่สุดของวันนี้ครับ นี่ พวกกินดีครับมันกินตลอดแต่ตัวมันมาใหญ่ตัวใหญ่กับมาเป็นบางช่วงๆเป็นพักๆครับ ตัวโตเดี๋ยวจะมาเป็นพักๆช่วงๆของเขา เอาครับเอาลุยต่อครับ มาดูผลงานอีกหนึ่งแต้มนะครับ อันนี้ ตั้งเบ็ดไว้นะครับให้ลากเลยครับ ตั้งเบ็ดไว้ให้ลากเลย ตัวใหญ่ก็จะกินนะครับ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่นะครับนี่ครับประมาณสาม ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับเหลืองสวยเลยครับ โอเคตอนนี้เบ็ดติดปากอยู่เลย โอเคครับ เดี๋ยว ทำการเอาปลาออกก่อนครับ มาดูผลงานของเราในค่ำคืนนี้นะครับ นี่ ก็มีหลากหลายไซส์ สวยงามครับปลากด นี่ครับผมก็ได้ กับข้าวแล้วฮะคืนนี้ นะครับตัวสวยๆก็มีนะครับ นี่นะครับ นี่ เจ้าที่เจ้าที่ นะครับมาตกเบ็ดจนคุ้นกันแล้วครับตอนนี้ไม่เห่ากันละ หลังอ่านหลังอ่าน นี่นะครับผลงานของคืนนี้นะครับ ก็ได้กับข้าวแล้วครับ เดี๋ยวจะ กลับบ้านแล้วครับผมโอเคขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาสอบถามกันในทุกๆเรื่องนะครับครูเบิ้มกับครูเต้ยก็ พอมีเวลาในการที่จะออกมาตกเบ็ดได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับผมถ้ามีโอกาสก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็จะเปิดเทอมแล้วครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ
I have these lucid dreams where I can.